สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาส หรือ โชคลาภมาดูกันครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอา สิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับเป็นแนวทางชีวิตนะครับ แล้วก็มาเจาะกันว่า เกิดวันอะไร ในวันนี้นะครับ มีโอกาสจะได้เริ่มต้นเดือนใหม่ แบบดีๆ มีโชคลาภมีเงินล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ส่วนท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ตามนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงในวันนี้ของท่านแต่ละวันเกิด จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์วันนี้ 1 พฤศจิกายนดวงจะเป็นอย่างไรงานเงินความรัก อุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับวันนี้แม้ว่าบรรยากาศทั่วๆไปอาจจะอึดอัดนิดหน่อย แต่จุดเด่นคือการมองไปถึงอนาคตว่า อะไรดีๆกำลังจะเข้ามานะครับมีการเดินทางมีการเริ่มต้นขยับขยายสร้างโอกาสใหม่ๆและที่สำคัญนะครับวันนี้ จะมีข่าวดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะข่าวงานการเงินโชคลาภ ส่วนรายละเอียดของดวงคนวันอาทิตย์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ5ถ้วย 5ถ้วยคืออารมณ์วันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยดี ไม่พอใจบางเรื่องคาดหวังตั้งตารอ โดยเฉพาะการรอคอยเกี่ยวกับความรักคนรักสิ่งที่ควรจะได้สิ่งที่นัดหมายกันว่าจะต้องได้อย่างโน้นอย่างนี้ ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความไม่พอใจเกิดข้อเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนดีวันนี้ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการที่ท่านจะต้องตัดสินใจดูแลและก็ดูแลเรื่องของอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีคุณค่าไม่น้อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้อารมณ์มันเตลิดอารมณ์มันหวั่นไหวอ่อนไหวมากไปหน่อยหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น2เหรียญครับ2เหรียญวันนี้การจัดการการบริหารเกี่ยวกับการเงินก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นเป็นระบบมากขึ้นนะครับคือจะทำอย่างไรก็มีการวางแผนบ้างเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าอยากจะใช้จ่ายอะไรตามใจตัวเองตลอดนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาของการจัดการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ที่3นะครับเป็น3ไม้เท้า ก็มองไปถึงอนาคตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเริ่มมีการทำสัญญาใหม่เริ่มมีการเจรจาตกลงใหม่ๆมีการพบปะกับลูกค้าใหม่ๆสร้างโอกาสตัวเองหรือไม่ก็บางคนก็มองไปถึงการอบรมนะครับอบรมเรียนต่อพัฒนาตัวเองได้นะครับและก็สร้างโอกาสในการงานการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยนะครับส่วนประเด็นความรักก็ เริ่มขยับเข้าใกล้ความ จริงมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางโชคลาภของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น Judgment นะครับโอกาสดีนะครับวันนี้จะมีข่าวดีๆด้วยมีโชคลาภใครรอเงินนะครับมีโอกาสด้วยมีบุญกุศลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมดีเยี่ยมได้งานได้เงินคนรักกลับคืนมานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้อาจจะมีบรรยากาศเกี่ยวกับอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับแต่แนวโน้มท่านจะมองไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเริ่มมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาการงานการเงินดีขึ้นนะครับและที่สำคัญวันนี้จะเริ่มได้รับโอกาสได้รับข่าวดีๆมีโชคลาภบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จะทำให้ได้รับสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ คนวันจันทร์นะครับวันนี้งานยังเยอะนะครับอาจจะมีงานเสริมหรือไม่ก็ได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆเข้ามาทำด้วยสิ่งที่ต้องระวังมีสำคัญหลักๆอยู่2เรื่อง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น10ไม้เท้า งานมากนะครับวันนี้ชาววันจันทร์งานเยอะขึ้นได้รับ มอบหมาย งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับไม่ว่าเป็นงานประจำหรือว่างานส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องตำแหน่งก็ได้รับผิดชอบดูแลอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องทุ่มเท เพื่องานหรือไม่ก็อาจจะเหนื่อยเพื่องานมากเป็นพิเศษครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น5ไม้เท้านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังประการที่1นะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าตัวท่านเองลูกน้องคนงานพนักงานคนที่ท่านต้องรับผิดชอบต้องตรวจสอบและก็ดูดีๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น5เหรียญอันนี้ก็เรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาในส่วนที่2นั่นคือเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเกิดขึ้นมาแบบมากๆแบบไม่รู้ตัวนะครับก็ฝากว่า เรื่องนี้ต้องระวังเพราะว่าบางทีท่านอาจจะจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินแบบที่ไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภสำหรับคนวันจันทร์นะครับเป็น8เหรียญ โอกาสการเงินโอกาสของโชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับวันนี้มีเงินเข้ารับเงิน มีงานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์อาศัยทักษะความสามารถส่วนตัวก็จะทำให้เกิดรายได้มีเงินมีโชคลาภมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะครับสรุปดวงคนวันจันทร์วันนี้งานเยอะนะครับ งานมากขึ้น มีโอกาสได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับประเด็นของความขัดแย้งต้องระวังการทะเลาะวิวาทเหล่านี้หรือไม่ก็อาจจะมีรายจ่ายมากเข้ามาแบบเป็นพิเศษด้วยต้องระวังเช่นเดียวกันส่วนด้านโอกาสวันนี้ชาววันจันทร์มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมาจากความรู้ความสามารถพิเศษจะว่าโชคลาภก็ได้แต่หลักๆคือมาจาก จิตใจมาจากความสามารถมาจากความชำนาญของท่านด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้เงินสะพัดนะครับเงินเข้าหลาย ทางด้วยนะครับคือมีเงินไม่ขาดมือแต่ว่าท่านต้องบริหารจัดการดีๆด้วยส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ6เหรียญ เส้นทางของการเงินวันนี้ดีนะครับชาววันอังคารเงินสะพัดเงินเข้าตลอดเลยนะครับวันนี้ไม่ขาดมือคือได้มาจ่ายไปแบบเงินวิ่งตลอดเลย ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการบางคนก็ทำบุญบางคนช่วยเหลือแบ่งปันคนนั้นคนนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีดาบนะครับราชินีดาบคือการจัดการการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับสุภาพสตรีชาว วันอังคารนะครับมีจุดเด่นตรงนี้นะครับคือมีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับจะเจอปัญหาอะไรวันนี้ยังสามารถที่จะจัดการได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7เหรียญนะครับเรื่องของการเงินอีกนะครับก็คือมีเงินเข้ารับเงินใช้จ่ายบริหารดีๆนะครับเพราะว่าเงินก็อาจจะสะพัดนิดหน่อยถ้าวางแผนผิดพลาดก็อาจจะมี เรื่องปัญหาของรายจ่ายเข้ามามากๆก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับโอกาสก็คืองานนะครับงานเยอะอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องบริหารจัดการดีๆนะครับเพื่อให้การงานของท่านเดินหน้าต่อไปนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้งานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับก็คืองานเข้ามาเป็นพิเศษด้วยการเงินวันนี้ดีรายรับเยอะขึ้นเงินสะพัดเงินคล่องได้เงินมาตลอดมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยการวางแผนการจัดการดีๆเกี่ยวกับการเงินก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับสุภาพสตรีชาววัน อังคารวันนี้มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านยังสามารถจัดการได้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันพุธนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ดี เรื่องของการผ่านพ้นอุปสรรคนะครับอาจจะมีเรื่องคลุมเครือในใจแต่ว่าโอกาสดีขึ้น โชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันพุธนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น The Moon นะครับ The Moon คือ อารมณ์วันนี้ยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นักนะครับอาจจะสับสนอยู่ในเรื่องบางเรื่องนะครับคลุมเครือเหมือนกับว่ามันเจอความเศร้าหมองบางอย่างเข้ามากระทบนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ก็เป็น1ดาบอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับชาววันพุธวันนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจมีแนวทางชีวิตว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรจะทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรลงมือทำและเดินหน้าต่อไปโอกาสจะประสบผลสำเร็จก็เปิดกว้างขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น เด็กถือถ้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศลูกหลานบริวารนะครับก็ยังเป็นส่วนที่ดีนะครับคืออารมณ์จิตใจก็จะมีเรื่องของงานมีกิจกรรมนะครับมีความสุขเติมเต็มเข้ามานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในส่วนของบริวารลูกหลานที่จะเติมเต็มเข้ามานะครับ ทีนี้ มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญโอกาสดีเยี่ยมในการที่ชาววันพุธจะมีเงินได้เงินมีโชคลาภมีชีวิตที่สมบูรณ์มั่นคงขึ้นนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันพุธโอกาสรับเงินเยอะนะครับสรุปดวงคนวันพุธวันนี้มีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจเป้าหมายชีวิตเริ่มชัดเจนขึ้นลูกหลานบริวารจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีๆและโอกาสดีเยี่ยมก็คือว่ามีแนวโน้มจะมีความสมบูรณ์มีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงมากครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ทิศทางชีวิตมันดีนะครับดีมากๆเลยนะครับงานเงินความสำเร็จชื่อเสียงทุกอย่างมันเข้ามามากแต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่มันเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันพลิก นะครับรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือราชาเหรียญการงานการเงินการบริหารการจัดการเป็นระบบมากขึ้นว่าควรจะทำอย่างไร จึงจะทำให้งานมั่นคงขึ้นนะครับและก็มีรายรับมีการเงินที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่วงเวลาที่มันเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับก็เป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยคือความสมหวังความสำเร็จในเส้นทางของชีวิตดีเยี่ยมงานดีเงินดีความรักดีมั่นคงมีงานเลี้ยงมีกิจกรรม คนมากๆเข้ามาด้วยนะครับมีความสำเร็จมีความพอใจมีความสุขด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นเมจิเชียนนะครับเป็นดวงที่คนมีโอกาส ได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีมีขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยทักษะความสามารถการถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆมันดีมากนะครับและก็จะมีโอกาสเด่นๆคือมีการเงินตามมาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบางที อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันพฤหัสบดีนะครับเป็น Tower นะครับอันนี้ก็ต้องระวัง สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราคิดว่าจะต้องเจอจะต้องได้จะต้องอะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ก็ มีเหมือนกันนะครับคือเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างเข้ามาแบบพลิกชีวิตได้เกิดความเสียหายต้องระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงภาพรวมแล้วดีนะครับเด่นมีชื่อเสียงมีการงานเกิดความมั่นคงมีการเงินที่ดีมีชีวิตที่มั่นคงขึ้นมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับเพียงแต่ว่านะครับอันนี้ก็ต้องแต่นิดหนึ่ง ต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเข้ามา พลิกเปลี่ยนชีวิตอย่างรวดเร็วเกิดความเสียหายได้ง่ายต้องรอบคอบไม่ประมาทนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็ มีจุดเปลี่ยนนะครับจุดเปลี่ยนที่ดีนะครับแม้ว่าท่านอาจจะเจอปัญหาบางอย่างแต่ว่าโอกาสดีมากในการที่จะประสบความสำเร็จแบบพลิกชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือเดทนะครับเดทคือเขาเรียกว่าจุดจบของเรื่องบางเรื่อง ปัญหาที่มัน หมักหมมสะสมมานานๆวันนี้นะครับมีจุดเปลี่ยน บางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนการดำเนินชีวิตแยกย้ายถ่ายเทออกไปหรือไม่ก็พลัดพราก เกิดความสูญเสียแต่ก็เริ่มต้นใหม่ได้มีความ เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับคือมันเป็นวงจรชีวิตที่น่าจับตามองสำหรับชาววันศุกร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น Wheel of Fortune นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิตกลับด้านกลับขั้ว อย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับด้านงานมีโอกาสจะได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญด้านเงินมีโชคลาภมีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงอย่างไม่น่าเชื่อแล้วก็พลิกเปลี่ยนชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครวาสนาดีบารมีถึงจะพลิกชีวิตได้ดีมากๆครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น Hermit นะครับเป็นดวงของครูบาอาจารย์นักบวชสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเส้นทางของแสงสว่าง คือชาววันศุกร์อาจจะเจอปัญหาแต่ว่าท่าน จะผ่านพ้นอุปสรรคได้จะพบแสงสว่างจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพบกับอนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับวันนี้งานมั่นคงโชคลาภโอกาสดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกิดความมั่นคงต่อไปครับสรุปดวงคนวันพุธวันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะครับบางทีก็อาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิถีชีวิตหรืออะไรก็ตามต้องรอบคอบต้องระมัดระวังโอกาสคือการเปลี่ยนแปลงที่มันก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างมากมายมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆแบบพลิกชีวิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็อยู่กับบุญวาสนาบารมีของแต่ละคนด้วยนะครับก็หวังว่าท่านจะนำไปใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับวันนี้งานก็ขยายงานมีเงินด้วยมีอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ1เหรียญวันนี้การเงินดีขึ้นนะครับชาววันเสาร์ได้รับเงินมีเงินเข้านะครับชีวิตก็จะดีขึ้น อะไรที่มันติดขัดฝืดเคืองก็จะเริ่ม มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น High Priestess นะครับราชินีพระจันทร์นะครับสำหรับชาววันเสาร์วันนี้เน้นไปที่ เรื่องบุคลิกภาพด้วยสุภาพสตรีชาววันเสาร์จะโดดเด่น เวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีคนประทับใจการใช้สื่องานประชาสัมพันธ์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่เวลาอยู่คนเดียวก็มีความเครียดอันนี้เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนะครับมีอะไรที่มันยังไม่ลงตัวมีความสับสนมีความวิตกมีความหวาดกลัวเหล่านี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น8ไม้เท้านะครับงานก็ขยายงานได้ สร้างโอกาสใหม่ๆได้งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ดูดีโดดเด่นเข้ามาด้วยบางคนก็มีบ้านมีที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่อง องค์ประกอบแนวทางโชคลาภของคนวันเสาร์นะครับเป็นชาริออตนะครับดวงของการเดินทางเด่นนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่แดนไกลลงมือทำประสบผลสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้ขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆโดดเด่นการเดินทางไกลหรือไม่ก็อาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดีขึ้นการเงินเริ่มดีมีอสังหาริมทรัพย์ด้วย สุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้จะเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากการใช้สื่อความบันเทิงก็เด่นขึ้นมาด้วยแต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวก็จะมีความเครียดนะครับอะไรหลายๆอย่างโถมทับเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับก็หนักแน่นดูแลสภาวะจิตใจของตัวเองนะครับส่วนโอกาสวันนี้ดีนะครับมีแนวโน้มจะประสบผลสำเร็จลงมือทำสร้างอะไรดีๆก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จนะครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับบอกเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้พี่น้องทุกคนนะครับใครที่มาดูคลิปนี้จงโชคดีร่ำรวยถูก รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้เยอะๆนะครับก็หมดหนี้หมดสินโชคดีนะครับสวัสดีครับ